วันนี้ก็จะมาเล่านิทานให้ฟังนะ
เป็นเราสองคนครับ
เดี๋ยวผมจะเริ่มก่อน
อ่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีกระต่ายกับเต่าอยู่สองตัว
ไอ้กระต่ายเนี่ยมันชื่อพีท
กระเต่ากระเต่า <laughs> กระเต่าเต่าเนี่ย
เต่า
มีเต่าชื่อฟอร์ด
อ่า กระต่ายกับเต่าสองตัวนี้เนี่ยมันรักกันมาก
แล้วก็ตีกันในทุกๆวันครับ
แต่กระแต่เต่าเนี่ยก็ยังจะดูแลกระต่ายดีเสมอมา
อยู่มาวันหนึ่ง เต่างอนกระต่าย เพราะว่ากระต่ายเนี่ย ไม่ยอมให้กอด
โอ้แต่เต่าเนี่ยก็หายงอนเองได้แล้วก็เข้าไปกอดใหม่
สุดท้ายกระต่ายยังไม่ยอมจนเต่าเนี่ยคิดวิธีออกหนึ่งวิธี
และวิธีหนึงก็คือ
เต่าก็เลยซื้อของกินมาให้กระต่าย
<laughs> ทำให้กระต่าย
<laughs> หายโกรธแล้วก็กอดอีกรอบนึง
เออ ขอบคุณครับ โอ้